จัมโบ้รอจังหวะที่ตะบองพลำเข้ามาใกล้ๆ เอาไปกินซะ ยัดวัตถุอาคมเข้าไประหว่างป้องของมัน
จัมโบ้
มัน มันมันกำลังมาแล้ว โอม จงดับสูญ นาคาเล่นไฟ